คุณวรุตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณสุภชัยสวัสดีครับคุณจตุพรครับ
แหมคุณวรุตครับมันมีประเด็นอยู่สองเรื่องคือเรื่องแรกก็คือเรื่องของค่าเงินค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าแล้วก็มีสถานการณ์ของอิสราเอลกับตัวของฮามาสตรงนี้นะฮะดูแล้วเนี่ยดู สองสาม วันเนี่ยราคาทองคำมันสะท้อนในเรื่องพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยดูแล้วมันเป็นประเด็นที่จะต่อเนื่องไหมฮะจะขึ้นต่อไหมหรือว่าสถานการณ์มันจะยังไงต่อฮะคุณวรุตเท่าที่ดู
อืม
ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ทองคำอ่อนตัวหรือมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาเล็กน้อยนะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าประเด็นอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยเริ่มคลายความวิตกกังวลนะครับ
ครับ
หลังจากสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณฉนวนกาซาเริ่มคลี่คลายกรณีของการคลี่คลายเนี่ยก็มาจากประเด็นที่มีการคาดการณ์ครับว่าผู้สนับสนุนทั้งอิสราเอลก็คือสหรัฐแล้วก็ผู้สนับสนุนปาเลสไตน์ก็คืออิหร่าน
ครับ อืม ครับ
อาจจะไม่มีการร่วมวงเข้ามาทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของสหรัฐมีการเปิดเผยครับบอกว่าไม่พบในส่วนของหลักฐานที่อิหร่านมีความเกี่ยวข้องในกรณีของกลุ่มปาเลสไตน์
อืม อืม
มีการเข้าไปโจมตีอิสราเอลนะครับ
อืม
การส่งสัญญาณออกมาดังกล่าวจากทางฝั่งสหรัฐสะท้อนให้เห็นครับว่าสหรัฐเองก็ไม่ได้สนับสนุนให้เกิดสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยถูกลดความน่าสนใจลงครับ
อืม
อย่างไรก็ตามนะครับ การอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาของทองคำตลาดโลกยังคงเป็นไปอย่างจำกัด
ครับ
เพราะว่าในส่วนของตัว สถานการณ์เกี่ยวกับบอนด์ยิลหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุสิบ
อืม
ปี ซึ่งเป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุน
ครับ
เริ่มมีสัญญาณของการลดระดับลงมาหรือชะลอตัวลงมาครับ
อืมอืม
ก็เลยกดให้ดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงมานะครับ ทั้งนี้เนี่ยบอนด์ยิลปรับตัวลงจากกระแสการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะมีโอกาสตรึงดอกเบี้ยเอาไว้ที่ระดับเดิมในการประชุมประจำเดือนพฤศจิกายน
อืม
หลังจากบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดแล้วก็ผู้ว่าการเฟดนะครับ มีการออกมาแสดงความเห็นว่าไม่ควรเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ
อืม
ปัจจัยดังกล่าวก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดให้ดอลลาร์ร่วงลง แล้วก็กลับมาประคับประคองในส่วนของทองคำเอาไว้ครับ
อืม อืมนะครับเอ๊ะ
อืมอืม
แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งข่าวบวกแล้วก็ข่าวลบ
ถ้าดู ครับ อืม
ครับ
ในส่วนของทองคำตลาดโลกนะครับ ก็เลยทำให้ทองตลาดโลกเนี่ยยังคงทรงๆตัว
อืม
หลังจากมีการดีดตัวขึ้นมาในระดับสูง แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ใกล้ๆกับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
อืม
อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าทองไทยเนี่ยมีการปรับตัวลงหรือมีการย่อตัวลงมาในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
อืม
ส่วนหนึ่งก็มาจากความผันผวนของค่าเงินบาท
ครับ
เราจะเห็นเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ระดับ สามสิบเจ็ด บาทประมาณ สิบ สตางค์ในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยค่าเงินบาทมีการแข็งค่าหรือมีการร่วงลงมาอยู่แถวระดับ
อืม
สามสิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ครับ
ครับ
สัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าการร่วงลงของเงินบาทในขณะที่โกลด์สปอตยังทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้ ทำให้ทองไทยเนี่ยมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาอย่างชัดเจนนะครับ
อืม
เราก็เลยมองว่าจังหวะของค่าเงินบาทที่มีการแข็งค่าแล้วก็ถ้า gold spot มีลักษณะของการย่อตัวหรือมีการปรับฐานลงมาบ้างนะครับก็น่าจะเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าซื้อแม้ว่าสถานการณ์อิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่มีความตึงเครียดบริเวณฉนวนกาซาจะไม่ได้ขยายวงกว้างนะครับแต่เราก็เห็นการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ที่มีการสูญเสียในส่วนของชีวิตและก็ทรัพย์สินจำนวนมาก
อืม ครับ อือฮึ
สถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นความตึงเครียดทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังอยู่ในระดับสูงนะครับก็เลยยังมองว่ายังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงได้ไม่ลึกนะครับแล้วก็ยังมีลุ้นที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะชะลอในส่วนของการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อด้วยปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะประคับประคองหรือพยุงในส่วนของทองคำเอาไว้ได้เหมือนกันครับ
อือฮึ ครับ อืม อืม อืมครับเอ๊ะคุณวรุษถ้าดูแบบนี้เนี่ยเอ่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็ลงไปลึกเลยสำหรับราคาทองคำเนี่ยถือว่าตอนเนี้ยไม่น่าจะลงไปกว่านี้แล้วหรือเปล่าฮะ
อืมอืม
ครับ มีลุ้นเหมือนกันครับเพราะว่าต้องบอกว่าปีนี้นะครับทองคำเนี่ยโลบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน
อือฮึ
แล้วก็ เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า หนึ่ง
ครับ
พันแปดร้อยสี่ เหรียญเนี่ยเป็นโลของเดือนมีนาแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์นะครับ
อืม
สำหรับเดือนตุลาคมเนี่ยทองคำร่วงลงมา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออน
ครับ
แล้วก็มีการเด้งกลับมีการดิดตัวกลับมาอยู่ที่บริเวณ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ
อือฮึ
เราจะเห็นว่าโซน หนึ่งพันแปดร้อย ต้นๆถือว่าเป็นจุดที่ทองอ่อนตัวลงมาแล้วเด้งกลับหรือดีดตัวกลับได้ค่อนข้างดีครับ
อืม
จังหวะของการเด้งกลับในระดับที่ค่อนข้างสูงเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าโซนดังกล่าวมีแรงซื้อทองคำเข้ามาค่อนข้างมาก
ครับ อือฮึ
โอกาสที่ทองจะหลุดหรือปรับฐานลงต่อหลุดระดับดังกล่าวเนี่ยก็ค่อนข้างยากแล้วนะครับทางนี้ถ้าดูจากปัจจัยพื้นฐานที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกที่กลับเข้ามาประคับประคองหรือพยุงทองคำเอาไว้
อืม ครับ อืม
ก็เลยทำให้เห็นแรงซื้อทองคำสลับกลับเข้ามานะครับ
อือฮึ
อืม
ก็เลยมองว่า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ
อือฮึ
ถ้าทองคำไม่หลุดระดับดังกล่าวนักลงทุนยังสามารถเข้าเก็บหรือเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำได้ครับ
อืม ครับ อืม
ประกอบกับเงินบาทแข็งค่าด้วย
ครับ
ถ้าทองไทยย่อตัวลงมาต่ำกว่า สามหมื่นสองพัน บาทต่อบาททองนะครับโดยให้จุดเข้าซื้อเอาไว้ที่ระดับ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าเก็บสะสมเพิ่มเติมนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้านักลงทุนท่านใดเนี่ยเอ่ออยากจะเล่นสั้นหรือเล่นรอบจะมีแนวต้านที่จะทยอยแบ่งทองคำออกขายทำกำไร
อือฮึ
หนึ่ง
ครับ
พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด
อือฮึ
หรือ สามหมื่นสองพันห้าร้อย สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำถ้าทองยังไม่ผ่านก็สามารถแบ่งขายเพื่อรอจังหวะเข้าซื้อใหม่เมื่อราคาอ่อนตัวลงมาอีกครั้ง
อืม ครับ อืม
ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ
ครับเออมันมีไทม์ไลน์สำคัญคือคืนนี้กับวันพรุ่งนี้เรื่องของคืนนี้อาจจะมีรายงานของเฟดใช่ฮะของการประชุมครั้งที่ผ่านมาแล้วก็มีวันพรุ่งนี้ก็เรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาที่จะออกมาเหมือนกันเนี่ยสองสองเรื่องสองราวสองไทม์ไลน์ที่ว่าเนี่ยเอ่อทองคำมองยังไงฮะคุณวรุต
อืมอืม
ครับต้องบอกว่า รายงานการประชุมของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ
ครับ
จะมีการเปิดเผยในคืนนี้ประมาณตีหนึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับ
อืม ครับ
แนะนำว่าอาจจะต้องจับตาดูครับว่ารายงานการประชุมในรูปแบบของ paper ซึ่งเป็นการบ่งชี้
อือฮึ อือฮึ
ผลการประชุมของครั้งที่ผ่านมาก็คือการประชุมของเดือนกันยายนนะครับ
ครับ
จะมีการส่งสัญญาณหรือเปิดทางในการหยุดขึ้นดอกเบี้ย
อือฮึ อืม
คล้ายๆกับบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดที่มีการออกมาส่งสัญญาณหรือเปล่านะครับถ้ามีสัญญาณในลักษณะดังกล่าวจริงเนี่ยที่ยืนยันเป็นรูปแบบของลายลักษณ์อักษรเลย
อืม ครับ อือฮึ
ก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่ง
ครับ
ที่น่าจะทำให้ทองคำมีโอกาสขยับขึ้นต่อ
อือฮึ
นอกจากนี้นะครับสัปดาห์นี้จะมีการเปิดเผย พี พี ไอ แล้วก็ ซี พี ไอ นะครับ
อือฮึ
พี พี ไอ เนี่ยเปิดเผยคืนนี้นะครับทุ่มสามสิบนาที
อา ครับ
แล้วก็ ซี พี ไอ เปิดเผยพรุ่งนี้นะครับทุ่มสามสิบนาทีเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
อยากให้จับตาดูว่าตัวเลขทั้งสองตัวจะชะลอตัวลงหรือเปล่า
อา
ถ้าชะลอตัวลงนะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้
ครับ
นักลงทุนคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อ
อือฮึ
แล้วก็น่าจะทำให้ทองมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อ
อืม
เพราะว่าถ้าเงินเฟ้อไม่ได้เร่งตัวหรือปรับตัวขึ้นมากนัก
ครับ
เฟดก็จะไม่มีความจำเป็นในการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยครับ
อืมนะครับก็น่าติดตามดูนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณวรุตครับ
อืมโอเค
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ